สวัสดียามเช้าครับทุกท่านครับ คลิปนี้ถ่ายทำที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับการเดินทางในยามเช้าครับ ที่แดดไม่ออกเลยนะครับผมนะ อากาศเย็นนะครับวันนี้นะครับ กับการเดินทางในช่วงเช้าๆ ครับผมนะ กับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเช่นเคยนะครับนะ กับระยะทาง 30 กิโลนะครับ ไปกลับ 60 กิโลนะครับ นี่เลย อ้อ เป็นไงล่ะ <laughs> เอาละครับผม นี่ก็บรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ก็จะทำความสะอาดกันครับนะ แล้วก็บรรยากาศแดดยังไม่ออกครับ เหมือนเดิมครับนะ วันนี้ลุ้นกันว่าจะมีแดดไหมนะครับ เวลาผ่านไปครับ ก็ยังไม่ออกครับ เข้าแถวก็ยังแดดไม่ออกครับ อากาศดีเหลือเกินวันนี้นะครับนะ นี่ครับ เด็กๆ ก็ต้องกายบริหารนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นครับ เหมือนจะมีแดดเล็กน้อยครับนะ แต่แล้วก็เหมือนเดิมครับ แดดมาแป๊บเดียวหายครับนะ วันนี้แดดออกมาแป๊บเดียวก็หายไปแล้วนะครับ นี่เลย กายบริหารกันต่อไปครับ เพื่อความอบอุ่นของร่างกายครับนะ ต่อไป นี่ดูไม่มีแดดครับ มีแต่ก้อนเมฆเต็มเลยครับวันนี้ แล้วก็มีลมด้วยนะครับ 9 โมงครึ่งครับ เป็นไงมาดู โอ้โห มะพร้าวเต็มต้น เอ้ย <laughs> มาดูท้องฟ้าก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีแดดนะครับนะ 9 โมงกว่าๆ แล้วก็ยังไม่มีแดดนะครับผม นี่บรรยากาศวันนี้หนาวเย็นเลยทีเดียว จับได้ที่ 21 องศานะครับ